สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผม มื้อนี้ผมก็ได้พาท่านผู้ชมมาย่างเลาะโคกนะครับผม มาพ้อสมุนไพรชนิดหนึ่งครับพี่น้องนะครับผม สมุนไพรชนิดนี้ก็คือ กระเทียมช้างนะครับผม กระเทียมช้างนะครับ ที่อยู่ต่อหน้านี้นะครับพี่น้อง มื้อนี้กระเทียมช้างของเฮาออกดอกนะครับ ออกดอกมีทั้งจูมทั้งบานเลยครับพี่น้อง สวยงามมากเลยครับพี่น้อง มายามมื้อเช้านะครับพี่น้อง ดอกของเพิ่นเบิ่งครับ นี่คือดอกจูมของเพิ่นนะครับพี่น้อง เบิ่งลำต้นของเพิ่นนะครับ ลำต้นเพิ่นก็ถอดก้านช่อดอกออกมาเทิงๆ ครับพี่น้อง แล้วก็มีฝังหัวลงไปลึกๆ นะครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวจักหน่อยสิพาขุดเบิ่งหัวนะครับผมว่าหัวข้างใต้เป็นจั่งใดแน่นะครับพี่น้อง ดอกนี้ก็ยังอ่อนๆ อยู่ครับพี่น้องนะฮะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งดอกบานกันครับพี่น้อง ดอกบานเพิ่นถืกฝนครับพี่น้อง เลยล้มลงไปข้างลุ่มแหน่นิดนึงครับพี่น้อง ดอกบาน โอ้ย สวยงามมากเลยครับพี่น้อง ดอกบาน ดอกบานนะครับพี่น้อง เบิ่งครับพี่น้อง สุดยอดเลยครับ ดอกบาน ดอกงามแฮงครับพี่น้อง เดี๋ยวสิมาขุดหัวกระเทียมช้างให้เบิ่งเด้อครับพี่น้องเนาะ ต้นนี้เพิ่นอันนี้แล้ว เพิ่นเฒ่าแล้ว ดอกเพิ่นโรยแล้วครับพี่น้อง ขุดง่ายอยู่ นี่อยู่ทุ่งดินเริ่มเละแล้วนะ มาเบิ่งกันว่าหัวเพิ่นเป็นจั่งใด นี่ครับพี่น้อง หัวกระเทียมช้างเป็นแนวนี้ครับพี่น้อง ฮากของเพิ่นครับ นี่หัวของเพิ่น หัวใหญ่คือกระเทียมโทนเลยครับผม นี่ใบของเพิ่นครับพี่น้อง ดอกเพิ่นโรยไปแล้วครับพี่น้องนี่ หัวบ่ใหญ่ปานใดครับ เพราะว่าต้นเพิ่นน้อยครับพี่น้อง ต้นเพิ่นน้อย หัวเลยบ่ใหญ่ครับ เฮามาเบิ่งสรรพคุณของกระเทียมช้างกันครับพี่น้อง กระเทียมช้างหรือว่าพลับพลึงป่านี่เนาะครับพี่น้องเนาะ นอกจากจะมีสรรพคุณทางยาแล้ว เพิ่นยังเป็นไม้มงคลนะครับผม ปลูกแล้วดี ปลูกแล้วเฮง เป็นสิริมงคลครับผม ซ่อยฟอกอากาศได้นำครับผม เวลาเฮาไปย่างป่าหรือว่าไปท่งไปนานะครับพี่น้อง ถืกต่อแตนหรือว่าผึ้งมันตอดนะครับพี่น้องเนาะ เฮาสามารถที่จะเอาหัวของเพิ่นนะครับ หัวของกระเทียมช้างนี่แหละครับพี่น้อง เอามาทุบให้น้ำออกนะครับพี่น้อง แล้วก็เอาน้ำของหัวกระเทียมช้างนี่ครับพี่น้อง ทาบริเวณที่ถืกกัดต่อย ก็สิซ่อยถอนพิษ ดึงพิษออก แล้วก็ซ่อยลดอาการบวมได้นะครับพี่น้อง นอกจากนั้นแล้วก็ยังแก้ฝีบวมอักเสบทุกชนิดได้เลยนะครับพี่น้อง โดยใช้หัวของต้นกระเทียมช้างนี่แหละครับพี่น้อง เอาหัวเพิ่นไปต้ม แล้วก็เอาน้ำมาทาบริเวณที่เป็นฝีหนองนะครับ ก็สิซ่อยให้ลดอาการบวมอักเสบได้ครับพี่น้อง นี่คือสรรพคุณของกระเทียมช้างที่สิมาเว้าสู่พี่น้องฟังครับ เอาละพี่น้อง มื้อนี้ก็ต้องขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ซะก่อนนะครับพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวหาแนวมาต้อนมาฝากอีกเช่นเคยครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ลาไปแล้วครับผม สวัสดีครับ